ทักษิณใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่ากรรม ไม่ได้หมายความว่าให้คนดีๆอยู่เฉยๆ แล้วปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ แต่หมายความว่าคนดีๆทั้งหลายนี่แหละ ที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการกรรมในการที่จะตามสนองทักษิณ ทักษิณเองก็เป็นหนึ่งในกระบวนการกรรมที่จะตามสนองตัวเองทันทีที่เขาทำกรรมชั่ว ทักษิณก็คือเจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง ไม่ใช่คนดีๆคือเจ้ากรรมนายเวร เพราะคนดีๆไม่ใช่เป็นคนทำกรรม ไม่ใช่เป็นนายใหญ่ ไม่ใช่ต้น ไม่ใช่กำเนิดในการเกิดกรรมของทักษิณ ทักษิณคือคนที่ให้กำเนิดกรรม เพราะฉะนั้นทักษิณแหละเป็นต้น เป็นกำเนิดของกรรม จึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง ทักษิณอย่าหลงว่ากรรมเวรไม่มีจริง เพราะหลายครั้งที่ผ่านมา จนต้องถูกลงโทษ โดนศาลตัดสิน หรือต้องหนีออกจากต่างประเทศ ก็เพราะผลกรรม นี่แหละกรรมมันมีจริงส่งผลจริง อย่าประมาทกรรม เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายครั้ง แล้วเหตุการณ์ที่เกิดกับคนในครอบครัวที่ฉ้อโกงหรือทำผิด มันแสดงให้เห็นชัดๆว่ากรรมมีจริง ทำงานจริง และส่งผลจริง สวัสดีครับ